ทำงานอยู่กรุงเทพสิบกว่าปี พอดีพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสบาย
ครับ
ก็เลยกลับมาช่วยงานที่บ้าน แรกๆพี่ก็มาทำอบลำไยพอหลังมาเจอโควิด แล้วตอนหลังมากลุ่มของพ่อพี่อะแตก พี่ก็เลยออกมาทำเอง
ครับ
อืมเพราะว่าอำเภอพานอะเราได้รับน้ำจากเขื่อนแม่สวยเนาะ แล้วก็พอ เขาจัดการเรื่องการขายอะไรเนี้ย
ครับ
ของอำเภอพานอะน่าจะ ได้ดีกว่าที่อื่น
อ๋อ
พี่พี่กรณ์ครับ
พี่นิกร
ครับ เป็นคน อำเภอพาน เลี้ยงปลามาเป็นยี่สิบปีแล้วครับหลังจากรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็รุ่นพี่ <laughs> ต่อมารุ่นเรา เมื่อก่อนเคยเลี้ยงหมูแล้วมาเจอติดเชื้อเมื่อสองปีก่อนนะครับ ก็เลยเลิกไป เมื่อก่อนทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงานอยู่กรุงเทพสิบกว่าปี เออ พอดีพ่อแม่ก็ไม่ค่อยสบาย ก็เลยกลับมาช่วยงานที่บ้าน แรกๆพี่ก็มาทำอบลำไยส่งพ่อค้าคนจีน พอหลังมาเจอโควิด แล้วมาเจอปัญหา คือเมื่อก่อนอ่ะกลุ่มพ่อพี่อะเขารวมกลุ่มกันเพื่อเป็น dealer อาหาร แล้วก็เอาอาหารมาขายให้กลุ่ม
ครับ
แล้วตอนหลังมากลุ่มของพ่อพี่อะแตก พี่ก็เลยออกมาทำเอง
ครับ
ก็เริ่ม เอาอาหารมาให้ลูกบ่อ แล้วก็ตามจับปลา จริงส่วนหนึ่งก็คือความจริงใจเลยนะ คงไม่มีหลักประกันอะไรที่แน่นอนอะช่วงแรกถ้าถ้าส่วนใหญ่อะเกษตรกรเขาก็มีประสบการณ์ของเขาอยู่แล้ว เขาก็เคยเลี้ยงของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนที่เริ่มเพิ่งเริ่มต้นขุดบ่อใหม่เองอย่างเงี้ย ต้องไปให้ความรู้เขาเป็นเบื้องต้น การให้อาหารตอนไหนให้เท่าไหร่
ครับ
ต้องไม่มากเกินไปประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ผมโสพลครับผมเป็นลูกค้าของนิกรนะฮะใจอาหารของกาเซียมา สี่ห้าปีแล้วฮะได้อาหารแลกเนื้อได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ต่อกระสอบเนี่ยบัต่ำกว่า สิบห้า เคยเลี้ยงมาตามชุดนี้ได้ สิบห้า ครึ่งนอกนั้นได้ สิบหก ตลอด ผมเลี้ยงแบบฮื้ออาหารก่อยๆฮื้อได้ทุกเม็ดปลากินทุกเม็ด มันเลยได้ ยอดแลกเนื้อได้เยอะกว่าที่อื่นหน่อย เปิดปุ๊บ แมลงวันนี่มาเต็มเลย เอาหูเลยว่ากินมันหอมมันแมลงวันมาเต็มเขามีความมั่นใจว่า โปรตีนมันสูงแล้วกินมันมาแมลงวันเนี่ยถ้าเปิดปุ๊บเวลาให้อาหารป่าเสร็จตีเหลือนะปีดมันนะ แมลงวันในท่านนะพรุ่งนี้เพอเขาต้องตายจะหลายตัวอยู่ในท่านเพราะมันออกมาได้ มันมีความภูมิใจให้อย่างว่าเขามีมั่นใจหน่อยว่า
มั่นใจมั่นใจนะฮะ
แม้แต่อาหารหล่นเม็ดเม็ดเดียวเขายังเก็บขึ้นมาเลย
ถ้าอำเภอพานเนี่ยเป็นเลี้ยงปลานิลน่าจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ เพราะว่าอำเภอพานน่ะเราได้รับน้ำจากเขื่อนแม่สวยเนาะ แล้วก็พอ เขาจัดการเรื่องการขายอะไรเนี่ย อำเภอพานน่าจะ ได้ดีกว่าที่อื่น ตอนนั้นก็เจอปัญหาเนาะเจอปัญหาพอดีบริษัทเก่าเขา คือแลกเนื้อแรกๆก็ได้ พอท้ายมาข้างหลังไม่ได้ ก็เลย เปิดอินเทอร์เน็ต หา ครับ ก็เลยไปเจอคุณเล็กแรกๆเมื่อสี่ปีกว่าคุณเล็กก็รับสายเอง คุยได้ไม่นานประมาณอาทิตย์กว่าก็ ก็มีเซลล์เข้ามา แรกๆก็ใช้กัสโซ่ก่อนพอหลังจากนั้นที่ตัดสินใจก็คือ เจอปัญหาเรื่องอาหารมันมันดาวเอาให้มันดีที่สุดเลย ตัดสินใจใช้ของดีไปเลยกาเซียเมื่อก่อนเราเคยแลกเนื้อได้ถึงคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คืออาหารยี่สิบโลจะแลกปลาได้กี่กิโลอะไรเงี้ยครับ กาเซียเนี่ยแลกเนื้อได้ถึงสิบหกคือมากสุดได้สิบหกโลสองเนี่ยคือปลาแข็งแรงนะครับ อัตราการน็อกน้อยเพราะว่ามี โปรไบโอติกเสริมมา ดูแล้วอัตราการการน็อกปลาเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย ค่อนข้างน้อยเพราะปลากินเร็วเพราะปลานิลเนี่ยมันไม่มันไม่มีกระเพาะ มีลำไส้หด กินแล้วก็ถ่ายเร็ว ยิ่งย่อยเร็วถ่ายเร็วยิ่งดี ปลาก็จะ ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มีผลค่อนข้างน้อย ใช่ลูกค้าในพื้นที่เขายอมรับกาเซีย เขาติดค่อนข้างติดแบรนด์กาเซียนะครับถ้าถ้าในกลุ่มของพี่ถ้าเอาสินค้าใหม่มาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เขาจะติดค่อนข้างติดแบรนด์ เพราะว่า ผลการแลกเนื้อ ดีกว่าดีกว่าแบรนด์อื่นๆ
ของนี่เลี้ยง มีประมาณห้าบ่อบ่อตีบ้านนี่มีแบบห้าบ่อแล้วตีใหม่ฮะอีกที่หนึ่งประมาณสามบ่อ
ปลานิลหมดเลยครับ
ปลานิลหมดเลยครับเพราะเลี้ยงมาสิบปีสิบสองปีแล้วครับเลี้ยงปลานิลอย่างเดียว อันนี้เปื้อนด้วยกันเลยสันทุกอย่าง ขาดส่วนอย่างไปปรึกษาเปื้อนอย่างเดียว <laughs> น่ะ ครั้งก่อนคุณเล็กมากับอู้คุณเล็กฟังคุณเล็กกับมาเที่ยวนี่เหมือนกันมันก่อนว่าถ้าเกิดเพิ่มราคาห้ามว่าขอให้มันแหลกเนื้อเหมือนเดิมเหมือนกับมาเดียวเนี่ยแค่เพิ่มมาแกนละสามสิบยี่สิบสามสิบบาทจีก็จากสิบสองสิบสามเปลี่ยนมาเป็นสิบห้าสิบหกเนี่ยมันได้กำไรแค่หนึ่งเก็บร้อยห้าสิบบาทแล้วราคาเพิ่มมาแล้วเขาเสียแค่สามสิบสี่สิบบาทมันเหลือแต่ได้ละเหลือไปตั้งไปเก้าสิบกว่าบาทก็ลูกหนึ่งได้กำไรปีกมา ขึ้นราคาบอกว่าขอให้คุณภาพอาหารเหมือนเดิม มันโอเคเพราะว่าเขาเขามั่นใจ โอ้ไอ้นี่ก็เดี๋ยวพูดกันกับจะมายืมเหมือนกันนะเดี๋ยว <laughs> เบิกก่อนดอกหน้าแล้ว โอเคครับผมครับครับ
ของพี่มีอยู่ร้อยกว่าบ่อในในโซนของพี่นะครับ แต่ในเขตอำเภอพานนะก็มี มีหลายชมรมเนาะมีเป็นสิบสิบชมรม แต่อนาคตก็อาจจะเยอะกว่านี้ <laughs> ที่ณปกรณ์ฟาร์มเนี่ยนะครับ อยู่ อยู่ที่หมู่บ้านสันขี้เบ้า ที่ที่ตรงนี้นะครับ หมู่บ้านสันขี้เบ้าตำบลม่วงคำอำเภอพาน ครับ จังหวัดเชียงราย ถ้าใครสนใจนะครับ อาหารจำหน่ายอาหารกราเซียครับ อาหารปลานิลปลาดุก ครับ มาติดต่อได้ เบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดสาม ครับ หกสองสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ครับผมครับ